คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอนคนที่ ควบคุมเมาส์แล้วก็มีทักษะการเดิน ที่ดีแล้วนะครับ จากการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นการเก็บเสียง การเดินหรือการเคลื่อนไหวเก็บเสียงนั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการกดชิปหรือเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็กดนั่ง control นะครับ แล้วก็เดินไปด้วย จะไม่มีเสียงนะครับ อย่างนี้จะมีเสียง อย่างนี้จะไม่มีเสียง เห็นไหมครับ การเก็บเสียงทำให้ศัตรูไม่ได้ยินเรา แล้วเราได้ยินเสียงศัตรู ทำให้มันไม่รู้ว่าตำแหน่งเราอยู่ไหนนะครับ ตอนแรกเราก็วิ่งธรรมดา เสียงจะดังนะครับ ให้เก็บเสียงด้วยการกด control ย้ำ จะไม่มีเสียงนะครับ แต่มันก็มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าเล่นกับคนที่หูฟังดีมากอย่างเงี้ย เอ่อ เขาอาจจะได้ยินเสียงเรา ถ้าเรากดย้ำ พลาดไปนิดเดียว อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเสียงจะหลุดสำหรับคนที่หูฟังดี ถ้าจะไม่ให้เสียงหลุดก็ต้องกดย้ำๆให้เท่าๆกันสม่ำเสมอนะครับ ต่อมาเป็นการกดชิปนะครับ กดชิป ได้เหมือนกันครับ กดชิปย้ำๆ ส่วนการกดนั่งค้างกับชิปค้าง จะใช้ ส่วนใหญ่จะใช้เวลา เวลาเราเหลือแค่คนเดียวหรือศัตรูเหลือเยอะกว่า เพราะว่าเราจะไม่ให้ศัตรูรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ การเล่นสไน ยังไงก็ไปลองฝึกกันดูนะ